โอ้ยจริงได้แค่นี้แหละ
ไม่พานี่แชมป์เลย
แม่ ดูสิ ไปเจอฟีนิกซ์
ว่า
ยิงไปได้ยังไงประมาณนั้น
天助我也！
โอ้ทอง
啊！
อันนี้แชมป์นะแชมป์
先逮捕这个犯人，要你们何用？
ไม่ได้เก็บเกาะ
要提前开战，
ตาย
你知道，
ดูดิ
这非我本意。
แต่จะล้าละ
เกือบเอฟแล้วเมื่อกี้
ช่วยหน่อยดิโดคอมบอ ดูดิไม่ช่วยเลย
天网恢恢，
โอ้โห
โอ้
疏而不漏。
โอ้โห หมดคำจะพูด
ไม่เห็นได้เลย
คุณจะล้านผมเลยไง
อ่ะไม่ได้คิวอ่ะ หรือว่าเราตาได้ อะไรวะ
ขนมตาลได้
ไม่ได้อะไรไง
ไม่ได้
แต่เอฟมาตั้งแต่ไกล
ตาลได้
ข้างบนเต็มเลย
有敌人，我察觉到了犯人的踪迹。
สวนมาสวนมาสวน แอดเอ้ยคอแตก
อุ้ยไม่โดน
天网恢恢，
โบดี้อินโทนี่
疏而不漏。
เฮ้ยแบบใหญ่ระวัง
ขอร้อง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 
啊！
สวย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 
อะไรวะ
เอออักหลัง
แล้วคนนั้นเขาเป็นอะไรอ่ะ
เชี่ยตามเชี่ยแต่ว่ามันแรงอย่างวะ
โอ้โห
虽有
อ๋อ
เกาะม่วง
玄武护体，
ไม่แย่แล้วไม่ไหวหรอ
เกาะม่วง
亦不可轻敌。
เกาะม่วงขึ้นมาขึ้นมาแล้ว
อันนี้มันโหด
ที่นี่ลองกดนะ ช่วยได้ก่อนได้
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกระจอกมาดิมึงกับกูดิมึงอะ
知名正道，
เหี้ย กระจอก
就地正法。
เกาะม่วงเต็มไม่แต่น
你来的还算及时。
หมอ เนี่ยขึ้นไปตรงนั้น
犯人就在眼前。
ได้เลย เกาะม่วงเต็ม
อันนี้มันไป
虽有玄武护体，
มันไม่ได้เก็บไปแล้วใช่ไหม
亦不可轻敌。
ไม่เก็บเอาไอ้แต่นะ
หรอไม่เห็นเลย
先拿着这个。虽有玄武护体，
ไหนอะ
เออเจริญพร
亦不可轻敌。
บอกเลยใส่แว่นเล่น
嘿，
มาร์กดิ
จะพูดคุณเธอไม่เจอได้ไง
这些能帮上忙。
ตอนมาให้ก็ไม่มา
มาร์กผิดอ่ะ
มาผิดยังไงที่บอกข้างบนเจอเลย สรุปเจอไหมอ่ะ
ใครมาคนมา ความม่วงซะด้วย
有敌人，
ตีหนึ่งสองตี
不算尽。
ได้ปะน่าจะสองตีนะ
ว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนี้อันติอันตินี่อันติ
เดี๋ยว
啊！玄天真武，
เอาเยี่ยโง่ตีโง่ได้ไหม
万灵，就地正法。
你们的灵魂如此脆弱。
ไม่ได้ท่าน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราเอ้ยน้ำแข็งอันติป่ะ
โอ้ตัวชามก่อนโอเค
ระวัง
อาดาวท่าน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
知名正道，
เฮ้ย
อะไรยิงน้ำ
พี่แม่งเกิดเลย
ตักเลยแปลงแย่
แข็งแล้ว
还不行。
แล้วออกไม่ได้
อยู่แป๊บ
โอ้ยโอ้โอ้เขาพลาด
我们的缘分尽，你们的灵魂如此脆弱。
ให้เกิดไหม เดี๋ยว
你的刀
ขอเกิดละกัน
虽有玄武护体，
อย่าเพิ่ง
亦不可
ไอ้มันคุกกูวะ
ตาย
เกิดแจ๊บเลยเจ๊กลัวอะไร
เกิดแล้วไม่กลัวหรอก
天网恢恢，疏而不漏。
ตายตาย
拿把破刀可抓不住犯人，
ตอนนี้กูจะแชร์เปิดสัตว์มาดิดิมึง
就地正法。
ใครไอ้เหี้ยมาดิ สติอะไร
是时候该
ใส่เดียวกูหน่อยครับอ่ะ
殖民正道。拿把破刀可抓不住犯人。
เหี้ย ไม่ไหวแล้วอะไรอ่ะ
拿把破刀可抓不住犯人。
เหี้ยแต่ลำเพื่อเหี้ยอะไรอ่ะ ตั้งขามกิ๊กกิ๊ก
มีอาวุธม่วงปะ
มันแม่นอย่างวะเนี่ย
ไม่
เดี๋ยว
เป็นก็เหี้ยเลย
โอ้เก็บไว้หมดเลยอาวุธ
เอาไปหอก ฮะ
先拿着这个。
ของม่วงไม่เก็บ
เพิ่งตายมาเนาะ
ตายมานะ
先拿着这个。
ดูกดตัวเจด้วยดูด้วยใคร เป็นมีแต่ก๊อตมีแต่กุด
ข้างบนด้าน
ดูดินี่ งัดให้ด้วยนี่ดู
爱欲
ไอ้งัดอยู่ด้าน
即将蔓延。
สวย
กูใส่แท็กก่อนเดี๋ยว นมตุ่น ไม่ยอมเสร็จแม่งรัด เห็นธนูอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ใครอะ
基因之力，毁灭一切。
还不行。
阴极真神的注视，
就地正法。
<laughs>
熟悉的感觉。
เฮ้ยไม่ทัน
แทนแชร์ได้เลยไงจ๊ะหนู พิวว่าเรื่องอีพิวปะ โอ้
เอาตังค์มั่งดิไม่มีตังค์
800อ่ะ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ไม่มียา
เฮ้ยไม่ได้วะให้ไม่ได้ เพราะว่าไม่มียาเกาะเลย
我准备好了。
ได้ยานี่อยู่เลย หาตังหายาบ้างทำ quest มี quest ไหมทำ quest ไหน
ไม่มีอ่ะ
拿着，
เออ
能用上。
เฮ้ย
ขอได้ป่ะแตน ขอได้ป่ะ ไม่เอาละ
ทำทำไมอ่ะ
เอาไปเลยกูมีนี่ละ
这些能帮上忙。
โรเบิร์ต เอ้ยเดี๋ยวกูเล่นเองเหรอ แต่โรเบิร์ตมันรัดง่ายกว่านี้ กูเล่นเองก็ได้ ไป
这些能帮上忙。
โรเบิร์ตเอาไป เอาไหมนี่
这个我要了。
กูเล่นเองก็ได้กูเล่นอันชักก็ได้
这些能帮上忙。
กูเล่นเองเหรอ
<laughs>
神机营的人会喜欢这个的。
รู้เบอร์แต่ ก็ไม่แต่เล่นอะไรครับวันนี้
ตรงนี้ไม่ได้
เล่น
เอ๊ะ
แห่งศาสตร์
我察觉到了犯人的踪迹。
แต่พี่เจอคนพี่อยู่โตพี่
เอาไปเพื่อน
เว้ยเดี๋ยวนี้อันติให้ได้นะ เฮ้ยแต่ฟินิกซ์จะมาแล้วนะ
ใส่พี่เข้าละคอแตก
กี่ตัว
ตัวหนึ่ง ใส่โยโตพี่ใส่โยโต
อันติอันติอันติ
之名正道，
เอาไปเพื่อน
没那么容易。
เอ๊ะ ไปไกลยังวะ เราอยู่ตรงนี้กันไม่ใช่
你虽只是凶器，但仍然会意深重。
อ่านข้าได้ยินเสียงใครตามมาตามมา
阴神之眼，
เฮ้ยไวเปอร์อันติ
此人命数已尽。
ไม่โดน
ว้าวไม่โดนเว้ย
ช่วยหน่อย
ช่ วยละ
นี่ไง
นี่ไงรัด
ไอ้ นี่ไงปาดไม่โดน
天网恢恢，疏而不漏。
นี่ไงรัด
你的刀
อะไรอ่ะ
过来，
ไม่ขอกินแดงนะเออเรากิน
เฮ้ย
เอาก็บีป่ะ
你
เล่นเองป่ะ
过来拿，
ไม่มีอะไร
ก็บีทอง
你过来拿。
โอ้ย
เอ้ยแลกแลกแลก เอา
เอาไปเพื่อ
เอาไปเอากระบี่ไปฮะ
这些能帮上忙。
มันมีแอสซัสซินนี่เอาแอสซัสซินละ ก็เลยไปดีแต่นั้นชักพอเนี่ย
先拿着这个。
แปลงร่างแปลงเรื่องน้อย ถึงขั้นเคลียร์ของละ ไปเนี่ยแล้วไปเนี่ย
本官认为那处值得调查一番。
ยิงห้อยอยู่เดี๋ยวกินข้างหน้าคนละตัวแล้วหมอ
อ๋อ
คนเหลือเยอะว่ะรอบนี้
เอาแชมป์ใช่ไหม แต่ได้เจ๊หน่อย
我准备好了。
กินหนึ่งห้อยด้วยลูกหมอในตัวนี้ ไม่มีวะไม่มีก็ไม่ต้องกิน ไม่ดึงเลย แต่เข้าไปแล้วอ่ะ
本官认为那处值得调查一番。
ผ่านมาเนี่ย
ต้นไม้
ทันทันทัน
ใช่บอกว่า
神机营的人会喜欢这个的。
ต้นไม้
เอาแชมป์ใช่ไหมตอนนี้
เอาเข็ม
เอาแชมป์หน่อยละ
เออได้
แชมป์หน่อยปะ
ก็ได้บิดได้แล้วนะ
พรุ่งนี้ก็ไม่น่าจะได้เล่นเท่าไหร่
เอายักษ์เล็กได้ปะ เล็กก็แตกนะ แตน
再见。
เล่นอยู่ตาละ
之名正道。
แพ้ดิ ต่อไปที่สอง ว่าเรา
แฮร์รี่
แต่ตัวนี้แตน ไอ้เหี้ย โอ้มึงตีขัดกูหมดเลย
所有人都是随便。
เมื่อกี้มึงน่าจะชาร์จไฟเนี่ย
ปีกไม่อยู่
很好，谢谢，
我准备好了。
你做的还算及时。
เก็บแม่งไถ่ดีจัดอะ
เกือบกดอันตีแล้วกู
นะ
สวัสดีค่ะต้นตาลสวัสดีค่ะ
เอาตังค์มะ เอา
เอากดช่อง
เอาหมดแล้วนั่น เจ็บ แป๊บแป๊บ เขาตีไหม โอเคเดี๋ยวเราจะรีบซื้อรีบซื้อ จนตัง แต่ไม่ได้วันอะไรอ่ะ
ที่บอก ที่ติด ฮะ
ตอนเช้า
เดินทาง
ได้สู้กันมั้ย
本官认为那处值得调查一番。
ไวเลยไวเลยรู้มั้ย
คน
ไปอยู่
เสร็จ
ใจสุด
ทางซ้ายมีคนนี่โดนฮุกอยู่ ตามมาหน่อย
มาได้ไหม
มาได้ไหม กำลังไป ได้แล้วได้มามาถึงแล้ว
ตีนี้เพิ่งตีเสร็จอะ นี่บอก
เอ๊ะมันติดไปหมดยังอะเดี๋ยวนี้อันติดอะ
เฮ้ย รอตีเลย
เวเปอร์อะ
มันไวเปอร์ต้องจากก่อนนะอ๋อไอตีไอตีเดี๋ยวเพิ่งตายไปด้วยว่ะ
โอเคเดี๋ยวขึ้นไปให้
夺阳没那么容易。
ตายมารู้มั้ย
天网恢恢，
โอ้นี่เป็นของกู
疏而不漏。
อุ้ย
快站好！
แดงกี่แดงนี่กี่แดงนี่ศพอยู่นี่
犯人就在眼前。
มันตีอะไรวะ
此时不能贸然上前。
แดงไป อันนี้ ดูสเลดดาวล่างทองไอ้สัส
此地凶险，能用上，应当多注意。
ก็อีกอัน
จะลอง
这丹药竟比御医给的药更有用。
ลองได้นะ
暗域即将蔓延。
ของ
兵器又锋利了。
เดี๋ยวของเรียบร้อย
แต่มันจะต้องมีอีกตีหนึ่งดิที่มัน ไม่ได้ใส่เนี่ย
มันไม่ได้ไล่เรามาแล้ว
อ่าฮะ
基因之力，毁灭一切。
ไม่ได้เห็นว่าเซเลดาวอยู่ว่าไปแล้วเดี๋ยว
那儿。
เปลี่ยน
ไม่ได้ไปสู้นะ
ใกล้
ใส่ตรงไหนล่ะ
我察觉到了犯人的踪迹，
เบนนี่คือใคร
弹药已殆尽。
มาสู้ไอตี้ไงไม่ได้เบส
อ๋อก็เลยหยุดตาม
ตี้ใครวะ
เบน
จะยิงตัว
เฮ้ยกับโดน
โอ้เบสตกเยอะๆน้อย
虽有玄武护体，亦不可轻敌。
ฟินิกซ์หมดแล้ว
ตามมาตามมาตามมา
此地凶险，应当多注意。
ยา36จุดนี้ตื้อตรงนี้ละ
本官认为那处值得调查一番。
แม่งฉีกไปฝั่งนู้นแล้ววะ แรงมันออกแล้วเข้าไปอีกไหม ไกลไกล
本官认为那处值得调查一番。
มาเขียวอะใช่ไหม
ตามมา พอเยอะแล้ว ของก็เต็ม เหลือเหรอครับท่าน
90
60
พี่ไวเปอร์ท่านจ่ายก่อนเลยนะท่าน
อืมแต่นี่
จะบอกด้วยนะว่าท่านจ่าย
ติดนะ
ไม่รู้ว่าข้าไม่รู้ว่าต้องเกี่ยวให้ท่านหรือไม่ ไม่รู้ว่าของมันหรือว่าของเรา
หลบทำไมอะช็อตนั้นอะ หลบทำไมไม่รู้
ไปแต่ลบเป้าถามหน่อยดิ
แต่เห็น
หลบ
เห็นว่าให้มันมีสองคนเอาดิ
หรือเปล่าอะไม่รู้
แต่ไม่เห็นล่ะ
เฮ้ยใครมา ท่านมีคนมา
又有人要面对阴极
那
ตรงนี้
真神的
แต่แล้วเวลา
我察觉到了犯人的踪迹。
恐怖了。
ไม่ได้วิ่งกันไปไหนวะเฮ้ย ไม่อยากกระทบไหล่เหรอเฮ้ย เอาเวลาจ่า
神机营的人会喜欢这个的。
มีคนฮุกขึ้นหาเราแล้วนะ
要提前开战了。
สี่ ก่อแตกสิเป็นไงเหี้ยเอาปั๊มเปล่า เอาเข้ารวม เออแค่นั้นละ จิ้งจอกเฟเรีย
ตัวใหม่
ลูกหมูกระโดดขึ้นไปก่อนตีได้นะเอา
90
ขึ้นไปเอา เอาละ
เฮ้ย
เอาตัวหน้าตัวโล่อ่ะตียัดตัวโล่นะ
你们的灵魂如
威慑万灵，殖民正道，
โอ้ยโดนลุม
无畏就地正法。叛徒军营一律当斩，你们不该这么任性。
แค่นั้นแหละ ตัวโล่มันแพ้เอาไอ้โล่คือจบ
你来的好及时。
เอาจิ้งจอก
你们的灵魂，你们的
เอ้ยสวน
犯人就在眼前。
灵魂
ปัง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 
如
เฮ้ยเฮ้ยโดนลูกโป่ง
แตก
也是。
ติดเลยแล้วกัน
想跑
เดี๋ยว
没那么容易。
ตัวนี้
เอาเอา เอาผิดทาง
殖民正道。
รับเบอร์ดิ
ผมตาลอยู่คนเดียวด้วย
แตนสวนแตน
อ๋อแม่งโดดไปไหนวะไอ้เหี้ยแม่งลอยสูงจัด
天网恢恢，疏而不漏。
ไอ้เหี้ยเนี่ยใครน่ะ หลังเข้า
终结将至。
虽有玄武护体，亦不可轻敌。
ที่ใหม่ไปแล้ว
ยิงจบตีเลยตีเลย
虽有玄武护体，亦不可轻敌。
ขอยูนิเวิร์สขอยูนิเวิร์สแล้วขอ
มันมาสแลช
จะช่วยมาดิแต่นะ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
มันตาย
ไม่ตายหรอกมีอันติไปได้ไงหนู
เด้งเด้งเด้งหน้าเด้งหลัง
在这无尽的痛苦中颤抖。
โอ้
โอ้ย
你们的灵魂如此脆弱。
เฮ้ยตีใหม่มาแต่
โอ้โอ้
ยิงยิงยิงสกัดไว้
兵器又锋利了。
ไปปิดอันติตรงนู้นไหม
สกัดไว้
这个位置看上去不错。
นี่ไม่มีอันติ
ไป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 ถอยแล้วไม่มีเตะ
เออสองตีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนเลย
此地凶险，
ต้องรีบ
应当多注意。
เปลี่ยนละ
เฮ้ยเอ้ยนี่โดน ไข่วะเนี่ย ตกใจหมดเลย
อะไรอะไรแต่
ตรงนี้สอง
就
ตาย
ตายตายตาย
地正法。
荆棘真神的剑士，熟悉。
ตายหนึ่งละ
เฟรรี่ไม่ทันอุ้ยจะตาย
还不行！
请你与我为敌。
ที่หลงอย่าง
天网恢恢，疏而不漏。
แต่เราได้ไปเนี่ย
ข้างหลังมาอีก
อยากเล่น
谁能帮上忙？
ยัง
อันติได้นะข้างนอก
ถอยมาถอยมามันจะตีซ้าย
你们的灵魂
精神之眼，
如此
盯上。
สี่
脆弱。
อุ้ยแย่แล้ว
เข้าไปเข้าไปเข้าไปไม่ถึงไม่ได้
เดี๋ยวเป็นไร
ตายวะ
บอกว่า
อะไรน่าจะชุบได้อะ หามุมที่กับเราเข้า
รอ
此地凶险，
แต่บ้ากูดิแต่
รอ
应当多注意。
บ้ากู
มันตีกันอยู่
เราไป
เออมึงหลบก็ได้มึงหลบฝั่งนู้นก็ได้
ออกได้ออกได้
เออ
ทุบได้ทุบ
รอ
ได้
ได้ทุบได้นะ
ยับ
แต่ระวังยักษ์หน่อย
โอ้ย
ชุบอยู่นะชุบอยู่นะแต่
มาเราไปชุบเราอ้อม
ระวังมันเห็น ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
เก็บกอเก็บกอข้างหลัง
你来的还算及时。
หลบหลบหลบ
เฮ้ยจะจบมันจะจบจะจบ
先拿着这个。
อย่าเพิ่งโฟกัสอะไร
อย่าเลือดหมดอ่ะมียาปะเลือดอ่ะ
นี่ตบเลยเป็นล้านน้อง
先拿着这个。
如此脆弱。
บาเลต้า
威慑万灵。
นี่บาเลต้า
无谓的挣扎，
อันตีอันตีอันตี
铁卫出征，寸草不生。
你们的灵魂
暗域
如此脆弱。
即将蔓延。
天网恢恢，疏而不漏。殖民
ผมปานจะตาย
正道，
แสน
此地凶险，
ออกไปแสน
ออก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 
应当多注意。
ตาย
我察觉到了犯人的踪迹。
เฮ้ยมันจะชุบ
天网恢恢，疏而不漏。
ตรงนี้ เพื่อนนี่คนหนึ่งได้ปะไม่กลัว
เอ้ย อะไรฮะมา
基因之力，毁灭一切。
โอ้ ไอ้เหี้ยแต่ไอ้สัตว์แม่ง
所有人都会回归黑暗。
กีฬา
ที่นี่ใครอะนะ
ปั๊มยาอยู่นะ
此时不能贸然上前。
วิ เฮ้ยมันจะเข้านี่
ต้องนำมาชุบแล้วนะ
เดี๋ยวละมันได้ปั๊มเลย
虽有玄武护体，
ปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มได้
亦不可轻敌。
นี่เราไอ้เหี้ยใส่นี่
我察觉到了犯人的踪迹。
ระดับทองนะคนเดียวเลย
哎，
ข้างหลังมีคนตามเรามา
这。
你们的灵魂
ที่ตัวนี้สู้อยู่หนึ่งหนึ่งสู้อยู่หนึ่งหนึ่ง
เก็บเอาตีมันมา
อ๋ออยู่ในบ้าน
就地正法。
อย่าเด็กน้อยไอ้เหี้ยลากเข้าบาเลสไอเวน
这丹药竟比御医给的药更有用。
ไอ้ตัวนั้นมันรอดไปตัวหนึ่ง ตัวมันมีไฟแล้วก็เศษ
ทีมเรา
有敌人，
สองตัว
บาเลส
不算尽。
ยิงอะไรกันอยู่ไปดูข้างบนนะ ไฟตา
是时候该去主持公道了。
เฮ้ย
啊！
เอาเลย
นี่ไปเอาตัวบาเลต้าลงละ
之名
暗域
正道。
即将蔓延。
你们的灵魂
嘿，
如此
แค่ แค่
แค่ละ
弹药已殆尽。哎，叛出军营，一律当斩。你们不该这么任性。
ที่ท้ายอยู่นี่
ไอ้นายโยบอล
敌人有敌人，看近，在我附近。
ไอ้ใส่
เมียตีนะ
基因之力，毁灭一切。
นี่จะอันติดจะมาแล้ว
又有一
เตะได้แล้วหรอ
杨可没那么容易。
ไม่โดน ไม่ดึงเลยอ่ะ
ดึงไปแล้ว
你虽只是凶器，但仍然罪孽深重。
ก็ได้คิวอะ
ไอเพชร
อ๋อก็จะได้แชมป์
พี่บอกแล้วว่าพี่เอาจริงร่างทองสแลชดาว นะ ได้มังกรด้วยเนี่ยเอาให้น้องน้อย
อืม
เจอ
我与万物同在，没人能将我彻底击败。
ไม่ได้คิวเลย
โอ้โห เอ้ยแต่นี่ยังได้ตั้ง8 คิวเนี่ย
ไม่ได้คิวเลยครับพี่แตน
โอ้โห นี่ขนาดไม่ค่อยอะนะ
<laughs>
เดือดอะไรอย่างงี้
24 คิว เกือบครึ่งแมปอะ ก็
แอสซีเป็น13ก็ถือว่าเยอะอยู่เพื่อนร้านเยอะ
โหแอสซิสไป21แค่นั้นแหละ
เท่าไหร่นะ
แอสซิสไป21
เอาจากไหน21ของเราอ่ะ
โอ้โหช่วย เรามาลาดไง
โหที่นั่งชุบเราเราวิ่งไปเตะตัวนึงหรือเปล่าสตันเนี่ยส
สาม
โอ้โหเดียว
ตันเนี่ย
มันเป็นแผนไง